สกร.ขอนแก่น เสียงแคนดอกคูณ เพิ่มพูนการเรียนรู้ สู่ยุคดิจิทัล สรุปข่าวประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 วันที่ 2 และ 3 มีนาคม 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น นำโดย นายถาวร ปรีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วย นางกนภัทร วิรุณพันธ์ ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ นางกัลยาณี กะวิกุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ นางสาวเสาวรส พลโคตร ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ และบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น นิเทศตรวจเยี่ยม นิเทศสนามสอบ การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน การศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ซึ่งจัดสอบในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น ทั้ง 26 แห่ง วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2567 นายถาวร พีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้ นางสาวเสาวรส พลโคตร ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการอบรม พัฒนานักบริหารการเปลี่ยนแปลง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ รุ่นที่ 3 โมดูลที่ 1 การเสริมสร้างจิตวิญญาณ และคุณลักษณะของความเป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลง โมดูลที่ 2 กลยุทธ์การบริหารกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และเครือข่ายขององค์กร จัดโดยกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ณ โรงแรมเจสโซ่ กรุงเทพมหานคร วันที่ 26 และวันที่ 27 มีนาคม 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น ดำเนินการจัดโครงการอบรม วิทยากรแกนนำครูคอ หลักสูตรความฉลาดทางดิจิทัล 8 ด้าน การใช้งานดิจิทัล แพลตฟอร์มด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีนายถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานพิธีเปิดโครงการ และมีนางสาวเสาวรส พลโคตร ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ กล่าวรายงาน พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วม ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น วันที่ 29 มีนาคม 2567 นายถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และวันราชการพลเรือน ประจำปี 2567 โดยมีนายพันเทพ เสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ณ ห้องประชุมแก่นเมือง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น